สุขสันต์วันเกิดจ้ะพ่อ
นี่พวกแกทำอะไรกันอยู่ ฉันบอกแล้วใช่ไหมว่าไม่ให้จัดงานวันเกิด
คุณบีม
เค้กท่านประธานนี่ใครสั่งให้พวกเธอเอาเค้กท่านประธานมา ถ้าไม่มีใครรับสารภาพฉันจะไล่ออกให้หมดทุกคน
บีม
อะไรพี่เช็ค
วาสนาฟ้าประทานโชคชะตาเข้าข้างเราแล้วท่านประธานจะเข้ามาเยี่ยมชมไซต์งานเรา
บ้าบอนะพี่เช็คกันดารแบบนี้เนี่ยนะท่านประธานจะมาฟังผิดหรือเปล่า
ไม่ผิดหรอกคุณออมเป็นคนแจ้งเมลพี่เข้ามาเองวันนี้วันเกิดท่านประธานท่านประธานจะเลี้ยงข้าวคนงาน
จริงเหรอพี่เช็ควาสนาของเราจริงๆด้วยจะได้เจอท่านประธานตัวจริงเสียงจริงสักที
ถ้าไม่เพราะไอ้ไซต์งานนี่มันสร้างไม่เสร็จสักทีป่านนี้เราคงมีห้องทำงานที่สำนักงานใหญ่ได้ใกล้ชิดได้เจอท่านประธานไปนานแล้วแหละ
นั่นสิพี่เช็คไอ้คนงานพวกนี้มันขี้เกียจจริงๆ
บีมเธอไปเร่งให้มันขยันทำงานให้เร็วกว่านี้หน่อยสิท่านประธานมาจะได้เห็นเป็นรูปเป็นร่าง
ได้เลยพี่เช็คเดี๋ยวน้องสาวคนนี้จัดให้
เฟิร์นใกล้ถึงหรือยังเนี่ยลูก
ถึงแล้วจ้ะพ่อนั่นไง
เนี่ยเหรอโครงการ LKT ทำไมมันดูเงียบๆจังเลยอะลูก
แหมพ่ออยู่ข้างนอกมันก็เงียบสิเขาทำงานกันข้างในไปเถอะเดี๋ยวไม่ทัน
อะไรกันมากันแค่นี้เองเหรอแล้วงานจะเสร็จไหมแกคิดว่ากำลังเล่นขายของกันอยู่หรือไงฮะ
ก็คุณบีมเล่นไม่จ่ายเงินคนงาน อย่างนี้ใครเขาจะมาทำให้ล่ะครับ ทุกคนก็ต้องกินข้าวเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียอย่าเอาเปรียบพวกเราเลยครับ
นี่แกว่าฉันเหรอฮะ
ขอโทษนะครับ ที่นี่ไซต์งาน LKT หรือเปล่าครับพวกเราเป็นคนงานสำนักงานใหญ่ส่งเรามาครับ
คนงานมาเอาป่านนี้เนี่ยนะทำไมไม่มาชาติหน้าเลยล่ะ เอ้า ยังยืนเฉยอยู่ได้เข้ามาทำงานสิเดี๋ยว
ครับครับ
เอา ข้างในนู่น พวกแกด้วยรีบไปทำงาน
ครับครับ
เร็วๆ วันนี้ท่านประธานจะมาทำงานไม่คืบหน้าโดน
จริงๆ นี่ก็เกือบ2 ปีแล้วนะ งานยังไม่ถึง 70%เลย
ผมขอโทษครับคุณออมเดี๋ยวผมจะเร่งให้สุดความสามารถเลยครับ
ใช่ค่ะไม่ต้องห่วงนะคะ
อืม ฉันก็ไม่เท่าไหร่หรอก เดี๋ยวถ้าท่านประธานมา ท่านโมโหฉันไม่รู้ด้วยนะ
แล้วไม่ทราบว่าท่านประธานจะเข้ามาตอนไหนเหรอครับคุณออม
เดี๋ยวท่านเข้ามาพวกเธอก็รู้เองแหละ เออ เค้กท่านประธานอยู่ข้างนอก ฝากเอาไปแช่ตู้เย็นด้วยนะ
ได้ค่ะเดี๋ยวหนูจัดการให้ค่ะคุณออม
อ้าวมิวเต็มแล้วทำไมไม่บอกป้า หลอกให้ป้ายกมาเนี่ยเหนื่อยนะ
ขอโทษครับป้า ตอนแรกผมคิดว่ามันจะขาด เดี๋ยวผมยกไปเก็บเองก็ได้ครับ
มันก็ต้องอย่างนั้นแหละ ป้าไม่ยกไปเก็บให้เหนื่อยหรอก เออ คุณบีมปกติเขาขี้วีนอย่างนี้ตลอดหรือเปล่า
ก็งี้แหละป้า เดี๋ยวป้าก็ชิน
ลูกพี่
เฮ้ยเฟิร์นเล่นอะไรเนี่ย
ยืมรถเครื่องหน่อยสิ จะเอาไปซื้อเค้ก
ซื้อเค้กวันเกิดใครเหรอเฟิร์น
วันเกิดพ่อ เราไม่เคยจัดเลย เฟิร์นอยากจะเซอร์ไพรส์พ่อ
อ๋อ ได้ได้ได้รีบไปรีบกลับนะ ได้ข่าวว่าคนจากสำนักงานใหญ่เข้ามาด้วย
ได้เลยลูกพี่ ขอบใจนะ
จะไปไหน
เออ คุณบีมคะ วันนี้วันเกิดพ่อหนู หนูจะออกไปซื้อเค้กมาเซอร์ไพรส์วันเกิดพ่อค่ะ เดี๋ยวหนูจะรีบกลับมานะคะ
ถ้าเธอก้าวย่างออกไปจากไซต์นี้ เธอกับพ่อก็ไม่ต้องมาเหยียบที่นี่อีก ไปทำงาน
ไม่ต้องเสียใจไปหรอก เค้กหาที่ไหนก็ได้ แต่คนกตัญญูแบบหนูมันหาไม่ได้ง่ายๆนะ
ค่ะ ป้า พ่อ
ลุงลุงเกิดเรื่องแล้ว ไปดูเฟิร์นเร็ว
เฟิร์นเป็นอะไร
ไม่รู้ลุงไปดูก่อน
เฟิร์น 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 เฟิร์น
Happy birthday to you.
เฟิร์น โอ้ยพ่อตกใจหมดเลย
สุขสันต์วันเกิดจ้ะพ่อ แต่เทียนดับหมดแล้ว
ไม่เป็นไรลูก ขอบใจมากนะลูก
อธิษฐานก่อนจ้ะพ่อ
ได้
นี่พวกแกทำอะไรกันอยู่ ฉันบอกแล้วใช่ไหมว่าไม่ให้จัดงานวันเกิด
คุณบีม
เอ๊ะ นี่มันเค้กท่านประธานนี่ ใครสั่งให้พวกเธอเอาเค้กท่านประธานมา
เค้กท่านประธาน
คือป้าเห็นมันอยู่ในตู้เย็นน่ะ
พวกแก ตามฉันเข้าไปพบเลขาท่านประธานเดี๋ยวนี้
มันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้ยังไง พวกแกไม่รู้เหรอว่าเค้กเป็นของท่านประธาน
คือ
เห็นหน้าแต่ละคนแล้วหมั่นไส้จริงๆ
ใครเห็นเค้กท่านประธานบ้าง
คุณออม
เมื่อกี้ฉันไปดูในตู้เย็นไม่เห็นมีเลย
เออ คุณออมคะ คนงานพวกนี้มันเอาเค้กท่านประธานไปจัดงานวันเกิดค่ะ
ฮะ เอาเค้กท่านประธานไป แล้วพวกเธอปล่อยให้เกิดเรื่องแบบนี้ได้ยังไง
ใครเป็นคนเอาเค้กของท่านประธานไปฮะ
ถ้าไม่มีใครรับสารภาพฉันจะไล่ออกให้หมดทุกคน
สงสัยอยากตกงานกันทั้งขโยงเหรอมั้งใคร
ฉันเอง ฉันเองแหละที่เป็นคนไปหยิบเค้กในตู้เย็น
ป้า อายุเยอะสักปากการเวลาไม่ได้ทำให้ป้ามีจิตสำนึกเลยหรือไง
สงสัยอยากติดคุกตอนแก่ซะแล้วมั้ง
เหรอเอาเค้กในตู้เย็นไปถึงขนาดจะติดคุกเลยเหรอ คุณออม
ไม่ค่ะ
คุณออมครับทำไมคุณออมไม่เอาเรื่องเย่ป้าคนงานแก่ๆคนนี้ล่ะครับ
นั่นน่ะสิคะคุณออม
เธอรู้ไหม ว่าป้าคนงานแก่ๆที่เธอพูดถึงท่านเป็นใคร
ไม่ทราบครับคุณออม
เป็นใครเหรอคะคุณออม
ท่านเป็น
เป็นใครเหรอครับคุณออม
คุณออม
เป็น ท่านประธานบริษัทเจ้านายของเรา
ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะท่านดร.ดนัยได้ค่ะ ไว้เจอกันค่ะสวัสดีค่ะ เชิญจ้า
ขออนุญาตค่ะท่านประธาน หนูสั่งอาหารเลี้ยงคนงานทั้งบริษัทแล้วนะคะ
ขอบใจจ้ะเออแล้วที่ไซต์งาน LKT ล่ะสั่งอาหารกลางวันไปเลี้ยงเขาด้วยหรือเปล่า
แต่ที่นั่นก็เป็นแค่ไซต์งานก่อสร้างนะคะคนงานก็มีแค่ไม่กี่คนด้วยค่ะท่านประธาน
ถึงจะมีไม่กี่คนแต่เขาก็เป็นพนักงานลูกน้องฉันเหมือนกันต้องได้รับน้ำใจเท่าเทียมกัน
อ๋อค่ะท่านประธานเดี๋ยวจัดการให้ค่ะ
เอ๊ฉันถือโอกาสวันเกิดฉันไปเซอร์ไพรส์คนงานที่นั่นดีกว่า
จะดีเหรอคะท่านประธาน
ดีสิตั้งแต่ขึ้นเสาเอกฉันไม่ได้ไปที่นั่นเลยถือโอกาสไปตรวจงานด้วย
ค่ะท่านประธาน
ท่านประธาน ขอโทษครับผมผิดไปแล้วอภัยให้ผมด้วยนะครับ
หนูไม่ได้ตั้งใจ หนูรู้เท่าไม่ถึงการให้อภัยหนูด้วยนะคะ
แหมทีนี้เรามือไม้อ่อนกันเลยนะ
จะทำยังไงดีคะท่านประธาน
มีอยู่สองทางเลือก ทางเลือกแรกไล่ออก
ฮะ ไม่นะคะท่านประธาน หนูไม่เลือกทางนี้ค่ะ
งั้นก็อีกทางเลือก ไปเป็นคนงานก่อสร้าง ช่วยเขาทำงานที่ไซต์นี้
ท่านประธานครับ ผมทำงานก่อสร้างไม่เป็นนะครับ
พี่เช็คมีงานทำก็ดีแล้ว ดีกว่าตกงาน
ทำไมชีวิตเราถึงได้ตกต่ำขนาดนี้
ขอบคุณนะคะท่านประธาน ขอบคุณที่ให้โอกาสพวกหนู
เฟิร์นมานี่ลูก
ค่ะท่านประธาน
มีคนช่วยทำงานแล้วนะ
ค่ะ
ความดีมันทำไม่ยากหรอก แต่คนเลวไม่ชอบทำกัน หัดทำซะบ้างเถอะ สังคมจะได้น่าอยู่ขึ้น
จำไว้นะคะ ในการทำงานย่อมมีปัญหา แต่อยู่ที่ว่าใครจะจัดการปัญหานั้นอย่างไร จะเลือกใช้อารมณ์ หรือว่าเหตุผล และทางเลือกนั้นจะทำให้รู้ว่าเรามีวุฒิภาวะหรือเปล่านะคะ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน